เพราะงั้นฉันขอถามนายหน่อย นายได้ไปเจอกับลูก้าเจ้าน้ำตาที่สนามบินหรือเปล่า
ไม่ครับผมไม่รู้เรื่อง
เหงื่อไม่ออกเลยนะ โอเคฉันเชื่อก็ได้ที่จะถามมีแค่นี้แหละ ขอโทษที่รบกวนนะโจรุโนโจบาน่า
ไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย มันมาอยู่ในมือของเราตอนไหน
นั่นคือลูกตาขวาของลูก้าเพราะยังไงก็คงไม่ฟื้นอีกแล้วฉันก็เลยเอามาด้วย รสชาติแบบนี้มันคือรสชาติของคนพูดโกหกโจรูโนโจบาเนอร์
นี่แกน่ะเป็นศัตรูสินะ
อะไรนะ
ศัตรู
ศัตรูใช่ไหม นะศัตรู
ศัตรูเหรอ นี่นะนี่นะ
ไป
สิ่งที่เราเห็นอยู่มันคือความจริงอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ตัวเราคงกำลังตาพร่ามัวมองอะไรผิดไปแน่ๆอย่ามาทำอวดเก่งเหมือนตัวเองรอบรู้ไปหมดทุกสิ่งนะเว้ยไอ้หน้าใหม่คิงคริมสัน จงลบห้วงเวลาของทุกคนนอกจากตัวฉันซะโจรุโนโจบาน่า นี่มัน นี่มัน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 มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะไม่มีทางไปนไปได้ผู้ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ภายในเวลาที่ถูกลบข้ามไปมีเพียงดีอาโบโลผู้นี้เท่านั้น
นี่ก็คือ เรคเวียมไงล่ะ สิ่งที่แกได้เจออยู่ตอนนี้คือความเป็นจริงที่ไร้คำลวง จริงอยู่ว่าความสามารถของแกสามารถมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆได้ แต่ว่า แกจะไม่มีทางไปถึงความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นได้อย่างเด็ดขาด
หรือว่าฉันจะ
<laughs>